สวัสดีสาวกบอนสีทุกๆคนนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีบำรุงบอนสี ให้อาหารเสริมบอนสี ลูกๆบอนสีทั้งหลายนะครับ ว่าจะมีอะไรบ้างกันนะทุกคน อุปกรณ์ก็คือแทนแทนแทนไม่มีอะไรมากมาย สูตรนี้ไม่ต้องมีอะไรมากมาย ผงชูรส ไข่1ลูก แล้วก็ M150 ทุกคนนะ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง ทำกันเลย อันดับแรก ไข่ลงไป ไข่นี่5 บาท 4 บาท 4 บาทเนาะ ลงไปเลย ต่อไปก็ ผงนัวหรือผงชูรส บอนสีชอบมาก ผงชูรส5 บาท ใส่ลงไปนะ นั่นล่ะ ต่อไปก็ M150 นี่เด้อ หนึ่งฝาพอ ลงไปเสร็จแล้ว ก็ตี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  คือเครื่องถอดไข่ล่ะ ตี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 ให้มันละเอียด ต้นบอนสีสิได้สวยๆงามๆออกใบให้เราชื่นชม เสร็จแล้วนะทุกคน ต่อไป ถัง น้ำ 1.5 ลิตร ตวงก่อนก็ได้นะทุกคน เพื่อความชัวร์ บ่มีอะไรมากมายเลยสูตรนี้ไม่มีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อน ง่ายๆ สบายๆ เอาไข่ส่วนผสมที่เราอยู่นะ ลงไปเลย นี่ ใส่ไปเลยนะทุกคน นี่แล้วก็ล้างล้างล้างให้มันติดอยู่ในถ้วยด้วย เสียดาย เราก็คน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 เนี่ย เสร็จแล้ววิธีง่ายๆง่ายมากวิธีนี้ ต้นบอนสีแล้วก็จะสวยเหมือนคนอื่นเขา เหมือนอยู่ในร้านเขานะทุกคน ลองไปทำดู ได้เวลา จัดการ ให้อาหารเด็กๆแล้ว ชิง ต่อไป เป็นการให้อาหารเด็กๆเปลือกไข่นี้ ไม่ทิ้งนะเอาไปตากแดดแล้วก็เอามาตำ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 แล้วก็มาใส่ต้นบอนสีเหมือนเดิม ไปลองทำดูนะทุกคนนะ ลองดูไม่เสียหาย นี่ ต่อไปเราจะใส่ต้นไม้กันนะมาไปดูไปใส่ต้นไม้ นี่นะทุกคนหลังจากที่ได้ส่วนผสมมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยพร้อมและพร้อมใช้แล้ว ก็จะออกสีสวยมาก ต่อไปแล้วก็ไปใส่ต้นบอนสีเรา มาเลยทุกคนมาเลย ต้นไหนก่อนนะอันนี้ กล้วยด่างเพาะเมล็ดโอ้ยความภูมิใจ เล็ดรอดมาหนึ่งต้นแต่ไม่รู้จะด่างหรือเปล่า อาศัยลงไปเลย นี่ แม่กุสุมา นี่ฮกหลง นี่ร่อนทองน้อย อันนี้ก็ฮกหลงน้อย อันนี้ก็ร่อนทองน้อยนี่ มาเลยทุกคนนี่ก็ฮกหลง อันนี้นกกระทา สั่งเข้ามาสั่งทับทิมชมพู ได้นกกระทามาเลี้ยงเฉยเลย อันนี้ตัวเอกนะเนี่ยนะ ลูกไม้ป่าก้านดำบำรุงเขาสักหน่อย อันนี้เพชรพันล้านเบบี อันนี้ก็ฮองเฮาเบบี อันนี้อีเหนา นี่ กรุงไกลเสรอ อันนี้เท้าสหัสดีชาใส่ลงไปบำรุง อุ๊บ อันนี้ก็ลูกไม้ป่าก้านดำนิดนึง นิดนึง นิดนึง อันนี้ ปาเตะก็หยอดลงไป นี่ตัวนี้ทุกคน อันนี้มันชื่ออะไรก็ไม่รู้ได้มาในนาม ไก่อะไรวะไก่เดชา วาซ่าน ต่อไปใส่อีเหนาหน่อยสักหน่อยกำลังมีลูก บำรุงลูกเขาหน่อย แล้วก็มาใส่ไอ้กวนอิม นี่ อันนี้อยู่ในนี้อะไรเนี่ย พญาจงอาง เอาใส่น้ำแหน่จักหน่อย จงอาง อันนี้กุสุมา บำรุงลงไป นะทุกคนเอาไปลองเห็ดเบิ่งเด้อ ต้นบอนสีสีงามเด้ นี่ นี่โอเคแล้วทุกคนพอแล้ว ขอบคุณมากนะทุกคนที่รับชม วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวจะมาอัปเดตหลังจากได้กินไข่กินเอ็มร้อยไปแล้วนะทุกคนนะ บ๊ายบาย